ใครมีเหรียญ5บาทใหญ่ๆนะครับปี 2520 แบบนี้นะครับบอกเลยว่าสภาพเก่าๆแบบนี้ล่าสุดนะครับ FC ส่งมาขายผมนะครับบอกเลยว่าราคาขั้นต่ำนะครับปัจจุบันอยู่ที่ราคา500บาทถ้านะสวยๆสูงสุดอาจจะได้ถึง 1,500 บาทเลยทีเดียวครับมีคำว่าสยามินแบบนี้นะครับง่ายๆไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้กันครับสวัสดี FC ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับผมบุญพัฒน์เสระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มาพูดคุยกับ FC เหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องนะครับนะเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญนะเหรียญ5บาทรุ่นเก่าปี 2520 นะครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
ก่อนอื่นนะฮะก็ต้องขออนุญาตใส่แว่นก่อนนะ ใส่แว่นนะแล้วก็ ขออ้างหนังสือแล้วกันนะครับเป็นหนังสือนะเกี่ยวกับเรื่องของนะเหรียญนะเหรียญหมุนเวียนนะครับในสมัยรัชกาลที่9นะครับวันนี้นะครับผมอ้างเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญนี้นะครับนะเหรียญนี้ หนังสือเล่มนี้นะครับก็คือเป็นหนังสือเหรียญกษาปณ์ไทยนั่นเองครับสำหรับนะวันนี้นะครับนะก่อนที่นะจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญหมุนเวียนรุ่นนี้นะครับผมก็ต้องนะครับเล่านะครับไปถึงเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญครุฑปี 2520 นะ เหรียญครุฑนะครับนะทำออกมาเมื่อปีพ.ศ. 2520 นะครับนะซึ่งนะเป็นเหรียญที่มีครุฑข้างนะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่ราวประมาณ 27,257,000 เหรียญนะครับก็ขนาดจะอยู่ที่ 29.5 นะครับน้ำหนัก 12 กรัมนะครับทำให้เหรียญครุฑนั้นนะครับนะเหรียญครุฑนั้นเป็นเหรียญนะเป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ครับเป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะฮะซึ่งนะครับฝั่งด้านนี้ครับจะมีคำว่าสยามินและมีคำว่ารัชกาลที่ 9 อยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะ นี่สยามินนะสยามินแบบนี้นะครับนะฮะเหรียญครุฑนะสยามินรัชกาลที่ 9นะแต่คุณอาจจะไม่รู้ว่าเหรียญสยามินที่มีคำว่าสยามินนั้นไม่ได้มีแค่เหรียญในสมัยรัชกาลที่ 9 เท่านั้นครับแต่นะไม่ใช่เป็นเหรียญนะสมัยแบบนะเป็นครุฑรัชกาลที่ 9 เท่านั้นครับแต่มีเหรียญที่เป็นแบบนี้นี่นะครับหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับก็คือนะด้านหัวนะด้านหัวเนี่ยนะครับด้านหัวเป็นสยามินแต่ด้านก้อยเป็นนะด้านก้อยเป็นเนี่ยครับที่ระลึก50 พรรษาปี 2520 ซึ่งในช่วงนั้นนะครับนะว่ากันว่ามีการผลิตพลาดเนื่องจากว่าในปี 2520 นั้นที่เป็นที่ระลึก 50 พรรษาจะต้องทำด้านหัวแบบนี้ครับไม่เหมือนกันนะครับเป็นคำว่าประเทศไทยรัชกาลที่ 9 แต่ปรากฏว่านะครับเหมือนเหรียญ error นะครับที่นะหยิบด้านหัวมาผิด ซึ่งเราก็เจอค่อนข้างจะบ่อยมากเหรียญแปลกๆนะครับแบบนี้นะฮะเปิดว่าหยิบมาผิดแต่ด้านก้อยเป็นแบบนี้นะจำนวนนะการผลิตว่ากันว่าประมาณ 40,000 เหรียญไม่ใช่น้อยๆเลยนะไม่ใช่น้อยๆเลยนะไม่ใช่น้อยๆเลยครับอย่างผมประกาศรับซื้อไปนะครับ FC ก็สามารถหามาขายได้ฮะเนี่ยฮะเหรียญสยามินแบบนี้นะ ด้านหัวเป็นคำว่าสยามินและประเทศไทยนี่สภาพผ่านการใช้มาเลยนะเก็บรักษาไม่ดีด้านก้อยนะครับเป็นปี 2520 ครับซึ่งนะคนที่ส่งมาขายผมนะส่งมาขายผมนะครับนะมีการติดต่อไว้กับแอดมิน005แอดมินแหม่มดูแลเคสนี้นะครับซึ่งนะ FC ท่านนี้นะครับก็ส่งมาจากจังหวัดลพบุรีนะเจอที่จังหวัดลพบุรีนะฮะแล้วส่งมาขายนะครับสำหรับใครมีแบบนี้นะครับนะก็สามารถติดต่อหาผมได้ทุกช่องทางตามนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนัน Line ID Line @ปาหนัน888นะครับอ่านว่าปาหนันนะปาหนันนะปาหนันนะครับนะล่าสุดนะปวดหัวจริงๆมีคนทักเข้ามานะครับนะคิดว่าร้านของเราคือร้านปั่นนาน <laughs> ปั่นนานนะกลายเป็นว่าแม่ง มีคนไปแอบอ้างเราแล้วชื่อคล้ายๆเราเพื่อชวนคนไปเล่นการพนันออนไลน์เหี้ยมากนะบอกเลยนะเราไม่มีรับปั่นอะไรทั้งนั้นนะครับบอกเลยนะเราชื่อร้านปาหนันและให้ระวังให้ดีนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีมิจฉาชีพนะครับนะใช้ชื่อคล้ายๆกับเรานะใช้ชื่อเหมือนเรานะไปหลอกให้ท่านทำใบรับรองนะครับแล้วก็ให้โอนเงินค่าทำใบรับรองใบประกันอะไรประมาณนั้นนะครับไอ้พวกนั้นเป็นมิจฉาชีพทั้งนั้นครับร้านเราไม่มีนโยบายนะครับนะที่จะเอาใบรับรองใบรับประกันอะไรนะเดี๋ยวนี้มีคนโดนกันเยอะมากเราแจ้งเตือนทุกวันแจ้งเตือนทุกวันก็โดนกันทุกวันนะก็ไม่รู้อะไรนะโดนง่ายจังเลยนะก็เพราะว่าไม่ศึกษาข้อมูลที่เราให้นั่นเองครับ